ขอบคุณครับ
เสียงตบมือดังๆครับให้กับน้องไรอันโอ้โห เสียงดีหน้าตาดี
หาคนหุงข้าวขอบคุณครับปากหวานเหลือเกินผู้ชายคนนี้
ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลย พิธีกร 200
ครับ
อ่ะคุณแม่
หาตังค์ให้
ครับ
ว่าไง
พิธีกรหน่อย
ครับ รักแม่ไม้
โน้ตเปล่า
รักแม่ไม้ เดี๋ยวลองให้ฟังสักนิดหนึ่ง
เอาโน้ตเพลงไปด้วย
อยากรักแม่ไม้อยากปลอบใจคนดี กี่เดือนกี่ปีดูสวยโสพี่ไม่สางจะดูเอวองค์อนงงามจริงงามพร้อมเสียยิ่งทุกอย่าง
แม่ติ๋ม 300ค่ะขอบคุณนะคะ
ริมฝีปากบางบาง น่ารักเสียจังแม่ไม้
เอานี้ให้ไรอัน
เสียงตบมือดังๆให้กับน้องไรอันด้วย
เอานี้ให้พิธีกร
ขอบคุณครับ
โอ้โหนี่ร้องสดนะเนี่ยเสียงเพราะมากเลยอะ ว่าไงคะ
ขอบคุณแม่ประภานะคะ
ตามมาจากปลวกแดงฮะ
เอาไปให้
มาจากโอ้ยมา
ขอบคุณครับ
พิธีกรแล้วนะคะ
จากปลวกแดง
ครับ
มาจากปลวกแดงชลบุรี
จริงเปล่า
เอาถ่ายรูปแม่ถ่ายรูปแม่คุณแม่ FC เอานะครับค่อยๆใจเย็นครับ1 2 3ไอ้ชะ
ขอบคุณครับครับ ขอบคุณมากฮะ ตามมาจากปลวกแดงเลยนะ
FC จากปลวกแดงมาเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณป้าจากไหนครับคุณป้ามาจากไหนเอ่ย
มาปากซอยนี่ครับ
เดี๋ยวน้องไรอันมีอะไรเอ่ย FC มาแล้ว
ขอบคุณครับ ครับ อะไรครับเนี่ย
อะไรเอ่ย
อันนี้คืออะไรครับ
ขอบคุณครับโอ้ ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณรางวัลพิธีกรนะคะ
เป็ดย่างเหรอฮะ
อ๋อเป็ดย่างของดักคิง
เป็ดย่างของดักคิงขอบคุณครับ
โอ้โห แล้วคุณแม่มีแค่มากล่องเดียวเหรอคุณแม่
ขอบคุณครับ
อ๋อเหรออ๋อให้น้องไรอัน
ให้ตุ๊กตาเป็ดมาด้วยขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแบ่งกับคุณฟ้า
ขอบคุณครับ
คนละครึ่ง
ได้ครับได้ครับ
โอ
โน้ตเพลงส่งให้เรียบร้อยนะคะ
้อะถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยวผมถอยห่างๆให้
โอเคครับระหว่างถ่ายรูปจัดเพลงมาได้เลยฮะเพลงมันๆเหลืออีกประมาณ3เพลงได้
อ่ะจัดเลยครับ
ค่ะ เต้นยาวๆไปสามเพลงจ้า
ขออยู่ด้วยคนครับขอบคุณครับ
เชื่อเฮ้
เท่าไหร่แล้วคะ ค่าข้าวต้มมัดได้7,300นะคะ
ครับ
วันนี้นะคะ
คนงามพี่ตาพระจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีกรีดเชื้อตากลมเจ้าคมมันดังคมมีด สบตามันดังภาพติดฝังเตือนแก้มแดงมันดังน้องแทงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า
เขาบอกเป็ดย่างดะคิงอร่อยมาก
อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะสู่น้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่
เขาบอกเป็ดย่างอร่อยมาก แม่จิตรภา 300 ค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปกินเป็ดย่างก่อนนะ
หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มีขอบคุณครับ ไม่ไหว เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด
ขอบคุณมงกุฎแม่แววด้วยนะคะ
กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน พี่จอนมันคนจรจัดพลัดมา หนักเบาก็ช่วยน้องเดาคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย
พิธีกร500ฟ้า500ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่สุสายเปย์นะจ๊ะ
โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิ
โอ้ยหนูอยากเป็นแต่
ดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที
ไม่ใช่หนูอยากกินแต่หนูซื้อไม่เป็นเด้อเป็ดย่างเนี่ย <laughs> ไม่รู้ซื้อที่ไหนเด้
บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน พี่จอนมันคนจรจัดลัดมา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย ขอบคุณครับ
บอกของฟ้าไป100งานที่แล้วหนูยังไม่ได้